เกือบลืมลงพี่น้องเอ้ยเกือบสิหมดแล้วล่ะ ไม่มา เมนูเที่ยงพี่น้อง เมนูเที่ยงเกาเหลาครับเกาเหลาเกาเหลาแซ่บๆนัวๆให้มา เกาเหลา เกาเหลาเกาเหลาเกาเหลามามาพี่น้องให้มามากินนำกัน แซ่บๆข้าวเจ้าพร้อม <laughs> เมนูเที่ยง เมนูเที่ยงที่แสนอร่อยพี่น้อง อร่อยมากๆ บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเอาละพี่น้องหิมาหิมา ร้านเก่าล่ะครับ ร้านเดียว ขายดิบขายดีปันเทน้ำเททา บ่แม่นขายดีเด้เขาเจ้าบ่มีหม้องไปกิน ก็เลยจำเป็นต้องซื้อ แม่สดกินหลายๆแล แซ่บหลายแซ่บหลายกินกับข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวเจ้าใหม่มาจากสกล ครับขาวขาวเป็นตอนซ้อนครับขาวปันสำลี ปั้นกินคือข้าวเหนียวนี่ก็ได้ครับข้าวเจ้าใหม่เพิ่นมาจากสกลนคร แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาเองโลดครับ กินในดอกก็แซ่บข้าวเจ้าเพิ่นน่ะ ข้าวมาจากสกลนครพี่น้องเกลี้ยงอับซับแม่สดกิน สดกินสดกิน ลูกสาวพักเที่ยงว่าแม่ อิ่มแล้วแม่ โอ้โห เปิดเลยครับ
ส่งของครับ
ส่งของ มาส่งนะ
ใช่ครับ
ครับครับ ถืออันนี้ไว้ผมไม่เอาผมถือไว้ถือไว้ เอานี่ไปเขียน ไม่ส่งครับ ขอบัตรให้ผมใบหนึ่ง ขอบัตรให้ผมหนึ่งใบครับ มาติดเที่ยงพอดีเนาะ มาติดเที่ยงพอดี มาส่งของบริษัทอะไรครับ
ติดคลิป
ฮะ
ติดคลิป
ครับครับครับ มากี่คนครับ
สามคนครับ
มาสามคน เวลาเข้าก็บ่ายโมง 02 68 วาย
พ่อแม่เมื่อเอาเขามาไว้พ่อกินก็ได้
ไปซื้อก็ได้แม่10 บาท
บ่คือห้อง
อยู่บ้านเขาก็มีบอกว่าต้องเอามาเยอะนะเอามา
ไปซื้อใส่
นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือยี่ห้อรถครับผม
ฮีโน่
ครับอาครับฮีโน่ HINO ก็ได้ ฮีโน่เขียนฮีเฉยๆก็ได้
เออ เออผมเขียนไม่ถูกครับ
อืม
ผมเขียนไม่ค่อยถูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเขียนให้เขียนชื่อไว้เลยครับ เขียนชื่อไว้ <laughs> ไม่ต้องรีบครับ
ว่าเราตั๋วให้พี่ครับ
นะเอาบิลไปให้เขาก่อนเอาบิลให้เขาก่อน
บินบินบิน
รีบไปไหนว่าเขาจะลงให้บ่ายแล้วนะ